สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ หลัวเฟิงที่ได้เข้าเผชิญหน้ากับทางด้านมัวฉุยแล้วมัวฉุยนั้นก็ไม่ได้รอช้าพุ่งตรงเข้าไปโจมตีหลัวเฟิงทันทีทางด้านหลัวเฟิงเองก็ได้เอาเถาวัลย์เมฆาออกมาโจมตีและป้องกันตนเองแต่ก็ดูเหมือนว่าทางด้านหลัวเฟิงก็จะมีความเสียเปรียบอยู่บ้างซึ่งทางด้านมัวฉุยนั้นก็ไล่อัดหลัวเฟิงไม่ยั้งด้วยแรงฮึกเหิมที่มีทั้งหมดและเพียงไม่นานพลังฮึกเหิมของทางด้านมัวฉุยก็ได้ลดลงหลัวเฟิงจึงไม่รอช้าใช้กระสวยสวรรค์รูปแบบที่สองกระบี่มัจฉาสวนกลับไปทันทีและในจังหวะที่ทั้งสองนั้นได้เข้าปะทะกันหลัวเฟิงก็ได้ปล่อยเศษสำริดแซมแดงเข้าไปในประตูมิติและผลจากการเข้าปะทะกันเมื่อครู่มันก็ส่งผลให้หลัวเฟิงนั้นกระเด็นถอยหลังออกไปไกลทางด้านมัวชุยนั้นก็ไม่ได้เปิดโอกาสเข้าไปโจมตีหลัวเฟิงอีกครั้งหลัวเฟิงที่ได้เห็นจังหวะโต้กลับแล้วจึงได้ควบคุมเศษสำริดแซมแดงออกมาจากประตูมิติและเข้าตัดแขนของทางด้านมัวฉุยทันทีฮาเกฟบัวหลินเกาเซิงก็ต่างพากันตกใจแม้กระทั่งตัวของมัวฉุยนั้นก็ต่างตกตะลึงซึ่งทางด้านโบลินนั้นก็ได้คิดว่าหลัวเฟิงนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวมากนักและการที่มัวฉุยได้เสียแขนไปแบบนี้ยากมากที่จะต่อสู้ได้สูสีฮาเกฟจึงได้กล่าวบอกโบลินไปว่าปืนตัวเองจนมาเป็นอันดับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง อันดับแรกจากผู้ที่เข้าร่วม แปดพันสองร้อย ล้านคนมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะมีท่าไม้ตายก้นหีบอยู่บ้างมัวฉุยที่ได้เสียแขนไปแล้วหลัวเฟิงจึงคิดจะปิดฉากและทันใดนั้นทางด้านมัวฉุยก็ได้เปิดเขตแดนปัตตภีของเขาขึ้นส่งผลให้พื้นที่รอบๆนั้นเกิดการบิดเบี้ยวและหลัวเฟิงนั้นก็ได้ถูกเขตแดนของทางด้านมัวฉุยควบคุมไว้ทันทีจากนั้นมัวฉุยก็ได้ใช้พลังจากเขตแดนควบคุมก้อนหินลงไปโจมตีหลัวเฟิงซึ่งทางด้านหลัวเฟิงนั้นก็ได้ใช้พลังจิตตนเองนั้นควบคุมก้อนหินนั้นเอาไว้เช่นเดียวกันและก็ได้ใช้เถาวัลย์เมฆานั้นในการผลักตัวเองเอาไว้หลัวเฟิงที่พยายามแบกรับก้อนหินที่ตกลงมาจากแรงโน้มถ่วงของทางด้านมัวฉุยท้ายที่สุดแล้วก็ไม่สามารถทนได้จนทำให้หลัวเฟิงนั้นตกลงไปข้างล่างมัวฉุยที่ได้ตามหลัวเฟิงลงมาแล้วก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่าหลัวเฟิงนั้นยอดเยี่ยมมากที่สามารถทำให้ตนเองนั้นเปิดใช้งานเขตแดนได้หลัวเฟิงที่ได้รับบาดเจ็บก็ไม่สามารถขยับไปไหนได้ซึ่งทางด้านมัวฉุยเขานั้นก็คิดจะปิดฉากหลัวเฟิงและคนที่ดูหลัวเฟิงอยู่ตอนนี้ใครเห็นก็คิดว่าตายอย่างแน่นอนจากนั้นทางด้านมัวฉุยก็ได้โจมตีเข้ามาหลัวเฟิงจึงเปิดใช้งานเขตแดนของสัตว์ประหลาดเขาทองและเขานั้นก็ได้สามารถรับการโจมตีทางด้านมัวฉุยได้อย่างสบายจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้จัดการด้วยกระบี่มัจฉาที่เสริมด้วยเขตแดนของสัตว์ประหลาดเขาทองส่งผลให้มัวฉุยนั้นถูกจัดการมันจึงทำให้อันดับของหลัวเฟิงนั้นขยับไปอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้ไปยังจุดต่อไปหลังจากที่มาถึงจุดต่อมาแล้วเขานั้นก็ได้ใช้พลังจิตในการตรวจสอบพื้นที่ซึ่งเขานั้นก็ได้พบว่ามันไม่มีใครอยู่ในพื้นที่แถวนี้ในระหว่างที่หลัวเฟิงกำลังเดินสำรวจอยู่มันก็ได้มีเสียงผู้หญิงนั้นหัวเราะขึ้นมาหลัวเฟิงจึงได้หันไปดูแล้วก็ได้เข้าสู่โหมดพร้อมต่อสู้ทันทีพร้อมกับหลัวเฟิงนั้นก็ได้คิดว่าระยะใกล้ขนาดนี้แต่เขานั้นกลับสัมผัสถึงผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เลยทางด้านผู้ที่ปรากฏตัวนั้นก็ได้บอกกับหลัวเฟิงว่าหลัวเฟิงนั้นถึงกับสามารถฆ่ามัวฉุยได้ซึ่งถ้าหากว่านางเป็นคนฆ่ามันก็ต้องออกแรงสักหน่อยและแม่นางคนนี้นางก็ได้มีนามว่าเฟิงหลุนซึ่งหลัวเฟิงที่ได้รู้ว่านางนั้นชื่ออะไร หลัวเฟิงก็ได้รู้ได้ทันทีว่านางนั้นอยู่อันดับที่ ห้าสิบห้า และหลัวเฟิงก็ได้รู้ตัวเองว่าในเวลานี้เขานั้นไม่อาจจะเอาชนะได้เพราะเพิ่งได้ผ่านการต่อสู้มาเขานั้นจึงคิดจะหนีแต่แม่นางเฟิงหลุนนั้นก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่านางนั้นจะไม่ต่อสู้กับหลัวเฟิงในตอนนี้เพราะนางนั้นก็ได้เชื่อว่าในตอนนี้หลัวเฟิงคงไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้จากนั้นนางก็ได้จากไปพร้อมกับบอกหลัวเฟิงไปว่าจะล่าเหยื่อที่น่าสนใจต้องเอาไว้ท้ายที่สุดค่อยๆทรมานตัดมาทางด้านฐานของเขาสามขวานเจียงเทียนเฉินนั้นก็กำลังติดตามการต่อสู้อยู่เช่นเดียวกันจากนั้นผู้นำของเขาสามขวานนั้นก็ได้เข้ามาดูและสังเกตการพร้อมกับก็ได้ถามเจียงเทียนเฉินไปว่ามีพวกที่หน่วยก้านดีๆหรือไม่ซึ่งทางด้านเจียงเทียนเฉินนั้นเขาก็ได้ดูการต่อสู้ของหงอยู่เขาที่เพิ่งจัดการศัตรูลงได้จากนั้นอันดับก็ได้เลื่อนมาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งทางด้านหงนั้นก็ได้คิดว่าถึงแม้จะเข้าเป็นอันดับที่ หนึ่งพันหนึ่ง แรกแล้วแต่ก็อาจจะถูกแซงหน้าได้ตลอดเวลาและเพื่อจะไม่ให้เป็นแบบนั้นหงจึงคิดว่าต้องเอาชนะคู่ต่อสู้อีกเพื่อเป็นหลักประกันความเสี่ยงจากนั้นหงก็ได้ไปต่อและในจังหวะที่ทางด้านหงจะเข้าประตูมิติเพื่อไปชั้นถัดไปนั้นมันก็ได้ปรากฏนักสู้คนหนึ่งสวนกลับมาและนักสู้คนนั้นก็ไม่รอช้าเข้าปะทะกับหงทันทีซึ่งทางด้านหงก็ได้เปิดเขตแดนสวนกลับไปเช่นเดียวกันทางด้านองค์หญิงโบลินนั้นก็ได้บอกกับท่านตาฮาเกะไปว่านี่ก็คือหงเป็นพวกเดียวกันกับหลัวเฟิงและนางก็ได้ตกตะลึงเพราะว่าหงนั้นได้เข้าสู่อันดับ หนึ่งพันหนึ่ง แรกแล้วซึ่งคนที่เข้าปะทะกับหงเมื่อคู่นั้นก็คือนาบินีคนของจักรวรรดิขุนเข่ามังกรดำซึ่งโบลินนั้นก็ไม่มั่นใจว่านาบินีนั้นจะจัดการหงได้หรือไม่ซึ่งฮาเกฟก็ได้บอกกับโบลินไปว่านาบินีเป็นเด็กปั้นของตนเองและนาบินีนั้นก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะของจักรวรรดิขุนเขามังกรดำตัดมาทางด้านหงและนาบินีที่ในเวลานี้ทั้งสองนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กันแล้วซึ่งทางด้านนาบินีนั้นก็ได้เข้าอัดหงโดยที่ไม่ได้สนใจเขตแดนของหงเลยซึ่งหงนั้นก็ไม่ได้มีความกดดันแต่อย่างใดได้เข้าต่อสู้กับนาบินีอย่างหน้าตาเฉยซึ่งทางด้านนาบินีนั้นก็ได้เข้าต่อสู้ด้วยดาบคู่ของเขาและเขานั้นก็ได้เร็วมากแต่ถึงอย่างนั้นหงก็สามารถป้องกันได้ทั้งหมดซึ่งหงที่ได้ต่อสู้มาสักพักก็ได้รู้สึกว่าพลังดาบของทางด้านนาบินีนั้นได้แปลกมากพร้อมกับก็ได้คิดว่าหากว่าตัวเองนั้นไม่มีเขตแดนคอยเสริมคงไม่ง่ายเลยที่จะต่อต้านนาบินีได้และเพียงไม่นานทางด้านนาบินีก็ได้ถูกเขตแดนของหงนั้นโจมตีแต่เขานั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากและก็ได้ฟาดฟันเขตแดนของหงขาดครึ่งไปและก็หนีออกมาได้ทางด้านผู้นำของเขาสามขวานที่ได้เห็นก็คิดว่าอยู่แค่ระดับดาวฤกษ์ก็สามารถใช้เขตแดนเชี่ยวชาญขนาดนี้ได้ช่างน่าสนใจยิ่งนักจากนั้นนามินีและหงก็ได้เข้าประจันหน้ากันอีกครั้งโดยที่ไม่มีใครยอมใครและด้วยความที่หงนั้นกังวลก็ได้เปิดดูอันดับของตัวเองอีกครั้งและเขานั้นก็ได้เลื่อนมาเป็นอันดับที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก จากอันดับที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งหงนั้นก็ได้ถูกแซงไปหนึ่งอันดับแล้วพร้อมกับหงก็ได้คิดว่าจะช้าไม่ได้แล้วต้องรีบจัดการนาบินีจากนั้นทั้งสองก็ได้ระเบิดพลังและเข้าต่อสู้กันอีกครั้งและฉากก็ได้ตัดหนีการต่อสู้ของสองคนนี้ราวกับว่ากลัวคนดูนั้นจะสนุกเกินไป ทางด้านเลยชินตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้ว และเขาก็กำลังบินหาคู่ต่อสู้อยู่ และเพียงไม่นานก็ได้เจอเข้ากับคู่ต่อสู้ และก็จะเข้าไปจัดการทันที แต่ก็ต้องพบว่าคู่ต่อสู้คนนั้นถูกแทงมาจากด้านหลังและถูกจัดการไป พร้อมกับมันก็ได้ปรากฏนักสู้อีกคน ซึ่งคนคนนี้ก็ได้มีความแข็งแกร่งเอามากๆ และเลยชินที่ได้เผชิญหน้าด้วยก็ได้รู้สึกว่าราวกับว่าถูกกดข่มเอาไว้ แทบจะหายใจไม่ออก เลยชินที่ได้รู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งเอามากๆ จึงได้ตรวจสอบอันดับของเขา ซึ่งเลยชินก็พบว่าคนคนนี้คือหลงจินที่อยู่อันดับที่สี่ทางด้านหมอกอาทูคาและบาบาตาที่ได้เฝ้ามองอยู่ก็ต่างพากันตกตะลึง และก็ได้แต่บอกว่าให้เทพสายฟ้าเลยชินนั้นหนี ทางด้านหมอกที่ได้ดูสถานการณ์แล้วจึงได้หันไปถามบาบาตาว่ามีโอกาสจะรอดชีวิตหรือไม่ บาบาตานางก็ไม่รู้จะตอบยังไงได้แต่ยกนิ้วโป้งให้ จากนั้นนางก็ได้คำนวณอัตราการชนะของทางด้านหลงจิน ที่ปรากฏว่ามันก็ออกมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แน่นอนว่าทางด้านเลยชินนั้นไม่มีโอกาสชนะเลย เลยชินที่ได้รู้แบบนั้นเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดก็เข้าปะทะทันที ในเวลาเดียวกันทางด้านเฟิงหลุนเองนางก็ได้ถูกลุมถึงห้าคน ซึ่งนางก็ไม่ได้เกรงกลัวเข้าจัดการอย่างง่ายดาย ทางด้านหลัวเฟิงที่ได้สำรวจแผนที่อยู่จู่ๆเฟิงหลุนก็ได้มาปรากฏทางด้านหลังหลัวเฟิงพร้อมกับนางก็ได้บอกหลัวเฟิงว่านางนั้นได้ให้หลัวเฟิงรออยู่นานเลย ในเวลานี้ก็ได้ถึงเวลาเข้าเผชิญหน้ากันแล้ว จบการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ